วันนี้เรานอนนี่
เดี๋ยวจะนอนนี่กันนะวันเนี้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
นี่บ้านอยู่ตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้ จะจะนอนนี้
บ้านนี่ แต่ที่นอนนี่
เอา feel ใช่
เอารถมากลางแต่
เดี๋ยวเอารถเนี่ยรถมาสามสี่คัน
นี่ รถสามสี่คัน มาเลี้ยงกันนอน
กินเบียร์นะครับวันศุกร์
วันศุกร์
ทำงานแค่สองชั่วโมงตอนเช้า
<laughs>
อีกยี่สิบชั่วโมง ตอนบ่ายเราจะมากินเบียร์ทุกวันศุกร์เป็นวัฒนธรรม
เป็นวัฒนธรรม
มาเบิ่งมาเบิ่งเมนูอ่ะ
อ้าว มาดามได้อะไรคะเมนูวันนี้
ยำขนมจีนแซ่บ
ยำขนมจีนเอ้ย
อันนี้อันนี้อ่ะอืมเขาเอิ้นอหย่างก็ออเดอร์
อ่ำอ่ำอ่ำ อ่ำ
เอาเด้อ
ออเดอร์อันนี้อาหารหลัก
อาหารหลัก
อันนี้เนื้อพิเศษจากวูลลี่
วันนี้
เขาบ่ฮู้หรอกว่าวูลลี่วูลลี่คือหยัง
เอา อันอันนั้นอีหยังนะ
แล้วก็
แซ่บอีหลี
แล้วก็ลูกชิ้นมาล่า
ลูกชิ้นมาม่า
Mm, good.
อันนี้เนี่ย
เนื้อหมักสูตรไทย
เจ็บพร
นี่ เจ้พรพี่ไร้ฐานพิเศษอ่า
นัวมากลุ่ม
ทอดน้ำสกุลแซ่บปะค่ะ
แซ่บ
แซ่บ
นัว
ขายของกัน
ใครคอง
เอา
เราสรร
กลางเก้าอี้กัน
สรรพคุณอันอุปกรณ์แคมปิ้งได้ไหม
เออ เอาเว่าแม่
ผมเหรอ
ทอดดิเออ
มื้อนี้เฮ็ดหยังอ่ะมื้อนี้เฮ็ดหยัง
เอาวันนี้เราได้เต็นท์ใหม่มากาซาบูใหม่มา
ปลาซิโบ
กาซิโบ
บ้านเขาเอิ้นหยัง
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ่านทำอะไร
เก้าอี้ครับ
เก้าอี้
เก้าอี้ของ DOD
กางเก้าอี้
Ah, Eleanor.
อ๋อ this is a DOD
DOD บ่
Oh, did it?
ไมเก
ไม่กี
You wrong brand ไมเก
I'll have to cut that out.
อืม
It's real
I didn't know. Getting out of it.
เจ๊บอกว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยกลาง <laughs> กลางสามสิบนาที
ไม่จริง ถ้าโปรอะแป๊บเดียว
เราจะไม่จริง เราจะวันนี้เราจะมาเราจะมานี่
ยี่สิบเก้า
เราจะ ยี่สิบเก้าวิยี่สิบเก้านาที
เมื่อนั่นกะกลางอยู่ทะอันทะเลด้วยนี่เมีย
อืม
ตรงนี้แหละ
Ah, DOD.
อยู่ไอ้ไอ้ฟอสเตอร์บ่
อืม
ยูโอบาร์วอเตอร์ข้างไหนปะ
นั่นตัวนี้เออตัวนี้แหละเนาะ
นี่ไง
อืม
แจ๋วไหมดีโอดี
เดี๋ยวสิ
แก้ว
โอ้ยเผ็ดว่ะ
เสียบท้อง นี่ เสร็จแล้ว
นี่ผู้ใดว่าสามสิบนาที
เฮ้ยสองวินึงอะ
อืมเปลี่ยนกัน
ยี่สิบแปดนาที
ยี่สิบแปดนาที
อันนี้เจ้าอีประจำที่ไอ้ด้วยนะเอ้า
ป๊าดไฟเขาคือเป็นตะย่านใช่ปะ
อันทานเขาคือหลายแท้เขาไม่ปิ้งอย่างเงี้ย
อันนี้มันอันนี้ไม่ได้ย่างเด้
มันสูงมันสูง
โอ้ เอาไฟ
อันนี้ผิงไฟนะ
พิงไฟ
อันนี้ผิงไฟนะ
อันนี้เขาเรียกว่า cleaning cleaning ต้องมาเผากันเด้ก่อนที่ย่าง
เป็นหยัง
คือเชฟต้องเผากระทะเพราะก่อนพร้อม
แม่นเออ
Is that comfy?
มันเป็นหลักการหลักสูตร
Looks comfy too.
ที่อันเราเรียนมาแม่นบ่
เรียนมาแต่ไส
ลืม
มาได้ใส่
ท่านที่บอก
รอ
ผม
ผมได้
กระดอง
ลืม
เบียร์ไป
เบอร์
ผมได้เบียร์ไปสามขวดแล้วก็คิด
เออกระดองบอก
ผมลืมเบิดแล้วอะดิ
อะไรไม่ได้ แบบว่า
อืม
เอาไอติมถ้วยถ้วยหนึ่งครับ
เริ่มถวยแล้ว
เอ้ามื้อมื้อนี้เมื่อกี้พามันไปซื้ออันนี้เด้
ซื้ออะไร
ซื้อเลขซื้อเลข
ไปซื้อเลขเด้ซื้อ
ได้
โชว์หน่อย
ลอตเตอรี่เนี่ย
แล้วเด้อ
โชว์หน่อย
มันออกแล้วมันเยอะ
เอ้า
ไม่มันมีทุกวันพี่
มันมีทุกมื้อแหม
มันมีวัน
ว้ายร้อยล้านด้วยเหรอมือเนี่ย
มันมี Saturday ยี่สิบล้าน
แต่ว่าซุปเปอร์บอลเมื่อคืนรู้จัก
ยี่สิบล้าน โอ้ยฮอน
ไม่ได้จักบาทสิบบาทก็ไม่ได้
สิบอก
อันนี
เนี่ย้
อ่า
แคมปิ้ง
โชคดีก็สิได้จากของเขาจากร้านละ
เป็นถ้าถูกทุกตัวก็ยี่สิบล้าน
มันมันมีจากตัว
มีหลาย
แปดไหม
อันนี้ของเขามัน เอ่อสิบเกมสิบเกมนี่แปด
แปดหลัก
แปดเหรียญสิบเกม มันสิแปดแปดแปดเหรียญ
อ๋อมันมันต้องมีทุกตัวเนี่ยแม่นบ่แถวหนึ่งอะหนึ่งสองสามนี่
อ่า
อืม
ติเกมหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บ
ครับ
อ่า
มันต้องถึงทุกตัวเนี่ยแต่
ฮะ
อืมน่ะ
โอ้หลายโพด
มันก็คือลอตเตอรี่บ้านเราล่ะ
อืม
เดี๋ยวลบหัวล่ะ มื้ออื่นน่ะคันถูกอะ
ย่างยังค่ะ
ย่างเนี่ยย่างเนี่ยมื้อนี้
อย่างเนี่ย
ย่างเสือย่างเสือ
ย่างเสีย
เสือร้องไห้
ย่างเสียกับลูกสิ้น
ลูกชิ้นหม่าล่าเด้น่ะโอ้ไม่ไม่
ลูกสิ้นมาล่าโอ้ยไหม
ไม่ไฟแรงไฟแรง
โยะไว้ก่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้จักโยะไหม
สิได้
อ๋อ same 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 this one
ปรับอันปรับทันก่อน
นี่ เบื้องพูละเนี่ยก็ไม่ใจทานหลายพูด
อืม
เบิ่งไฟดูพุ่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกหน่อยอีกหน่อย
อ่าเริ่มแล้วค่ะ ปิดไฟกัน
อืม
นู่นน่ะ ติดไฟ
นี่แหละมื้อนี้
เอารีแลกซ์
มื้อมันหยุด
ให้มันหยุด นี่
เดี๋ยวมันถึกเลขโอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่มีไผเห็นดอก
เหรอ
อืม
กล้องจับทันบ้างเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
โอเคบอกกล้อง
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นใหม่ค่ะ
อืม
เนื้อก็ใหม่ค่ะ ไฟแห้งโพด
ไฟแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
อย่าอย่าพาปิ้งเขาบ่กินเดี๋ยวนี้ดอกให้มันอันลงจากหน่อยก่อนปิ้งแต่ลูกชิ้นน่ะ
เออ โอ้ยโอ้ย
อืม
ปิ้งลูกชิ้นก่อนอันเนื้อจะเผา
เออ สีงามแท้วะ
สีใหม่ๆ สีใหม่ๆ
โอ้บรรยากาศดีแท้วะมื้อนี้
บรรยากาศดี
เนาะดีนะฝนหยุดตกพี่
จักโมงเลยเอา
ดีนะฝนหยุดตก
Outdoor Station นะ
ป้าดตอนนี้ เวลาหกโมงสี่สิบสอง
พระอาทิตย์ตกไง
ฝ่ายังแจ้งจางปางอยู่พระอาทิตย์ยังบ่ตกเลย
เดี๋ยว
อืม
กินของแห้งเล่นไปก่อนนะ เดี๋ยว
อะไรสิ
เดี๋ยวเคลียร์ทานอีกหน่อยก่อน
ตลกตลกอืม
Moved in front of someone really quick, and he had to slam the brakes and swerved around him, and he come round and it's just like,
เอา
Sure what's going on, but
เอาครับ
up in Toowoomba,
ฮะ
นี่ครับซุป
grocery stores
ซุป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 
ซุปบะเขือเทศ
have hardly any stock,
มาโว้ไป
hardly any vegetables,
นี่หอดขมอำลำได้ว่าขมอำลำ
เจ้าอย่ามาบอกกับข่อย
plenty of things,
ขมอำลำ
เจ้าอย่ามองกับข่อย
mm, you got to get that
มองไม่เห็นอะ
garden full of veggies.
ทานด้วย
You got any more seeds or anything? Or things? Yeah, just plant it.
มันก็ไม่เหมือนซอยจุหรอก
อืม
ฮะ
You know, um,
มันก็ไม่เหมือนซอยจุแล้ว นะ
เออกินได้แหละมันสุกเลยมันมืด
Doggy Bruce, he's harvesting
ว่า
beetroot at the moment, you know.
เอาไทยกันดิ
You got to put them in a while ago.
มองไม่เห็นอะ
You got to get
อืม
it's all greens, more spinach and lettuce and everything.
เออ
Mm.
เอาแม่
เอาแม่เท่านี้
Even dog food.
น้ำแม่
ขมอำ ลำ
There's hardly any kibble on the shelves.
เอาเลยนะ
เออ
I couldn't get any
มันคมตอนใดอะ
ชิ้นนี้แหละ ติดมันใส่
any food for
ชิมไหม
ผมตอนนี้
ใส่เลยแหละอ๋อจัง
ใส่ไปแล้ว
Well, you know, most of dog food's made up of bloody grains.
อะ ยั่ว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 
Yeah.
งับ
อืม
Yeah.
คม
ด้วย
And, um,
น้องพรน้องพร
you know, they don't have any grains.
จิ้มแล้วบ่
They can't harvest them.
Yeah.
เห็นไหมน้ำจิ้มไหมผมอำลำไหม
โอ้ย
Well, Dipsy can eat our leftover, but we wouldn't
ยกไว้เถอะสู เอ อ
อืม
have much left over.
แซ่บ
ขมลำพี่น้อง
ขมอำลำ
อืมมาตรฐาน
ไอ้ไปกี่ทายดู
เออ
อืม
ไม่กี่
ให้แล้ว กิน
try this sauce
I mean,
เฮ้ย
เอาเอาเดี๋ยว
จะความได้ล่ะ
ถือเขามาถือเขาจับกล้อง แล้วอยู่ว่าจังไดอะ
Hot?
Uh, not hot but uh something special
Good.
ไม่กี่กินขมอำลำ
อืม
ขมอำลำ
โคมอมลำ
ยูซิขมอำลำ
คุมลำลำอืม
ขมอำมาก
มากมาก
มากมาก
มาก
มากมาก
Beautiful.
แล้วหาน้ำแล้วบ่อีหลีเหรอ
All right, all right, all right.
อืมขมอำลำ
Come lum lum.
ขมอำลำ
Come lum lum.
ใช่ปะ
แซ่บไหมคะ แซ่บไหมคะ
คือหัว
How it taste เอาไหมพี่
Oh my god.
ผมอำลำอะ
ผมอำล
คนขมอำลำไอ้ไอ้เหมียวฉันได้ชิมไป
บ่
ำไอ้แมวบ่ซิมบ่
เดี๋ยวไปชิม
อืมซิมโอ้ทางนี้เจียงกว่ากันเออทางนี้มันจังถือไฟเมียพากันทายได้ทางมืดเมีย
ว่าได้เอาซ่อนดีวะเอาไว้กี่บ่
สดเอาตัวคือญี่ปุ่นน่ะ
มาถามทายก่อน
อุ้ยไม่เอา
เอาหน่อย นี่แหละ
เอาเอา
คำนี้แหละ
ผมอำลำ
ดูดิ
คมอ่ะ
Oh,
ขมโพด
แต่ว่ากับออริจิอยู่ได้อยู่
เอออ่าตำ
Come
เออแซ่บว่ะ
ขมอำลำ
บัก
แซ่บแซ่บ
อ้าวแต่ไม่ติดใจขมอำลำแล้ว
ขมอำลำ
เฮ้ย
นี่ดูดมือพร้อม
Mm, come on,
บ่ต้องบอกแล้วเด้อว่าใส่หยังอ่ะ
Mm,
อืม
แล้วที่ซอสกินเลย
mm, มากมา
อืม
เอ้า มันเป็นใบกระเดาอันเนี้ย ดีกว่าอะ
ไทยเฮิร์บไทยเฮิร์บ
อืม ไทยเฮิร์บอะ
ทางนี้บ่แจ้งว่ะทางพุ่นแจ้ง
ลูกชิ้นหยังเด้อ
ไม่ไหวแล้วฮัลโหลไหม We wish you a Merry Christmas We wish you
โอ้บรรยากาศแหม
We wish you a Merry Christmas นานาเตนานา
สุดแล้วอยู่นี่ โอ้มืด
ได้ที่จ้ะ
บ่มีหม้องใดสุดอยู่เท่านี้แล้ว
ฮะ ทอนทอนทอนสิทอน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 
โอ้ย คน คนเก็บฟืนแล้วนี่แหม
อ่าคนเก็บฟืนของคาราบาว
มันมีเพลงนี้อยู่แต่
พี่ตี้มานี่มาตี้มานี่มา
เอามันของเออก็ถูกแล้วนี่หว่าเมื่อกี้
มันมีเพลงนี้อยู่เหรอ
เออ
แต่กะจะเล่นมุก
แม่น คนเก็บฟืนกับคนเอาถ่านแหล้ว คันคนเอาถ่านอะ Big Ass หั้นวะ
คนเอาทานเพื่อแสลม
แม่นบ่
คนไม่เอาทานสนอก
บ่
คนบอทานล่ะ
คนไม่เอาทาน
อ้อติ
ก็คอยดีละบอทานล่ะ
เออเอาไม่เอาไม่ดู
ไปเอาแต่ฟืน
เล่นเล่นเล่นใหม่แล้วนะเอาอะ
เอาไม่ดู คนเอาทานผู้ใด
มันคนอื่น คนบอทานเนี่ยมันคอย
คนบ่เอาทานเด้
คนเอาทานอ่าคนบอกคนเอาทาน คนเอาทานของบิ๊กแอสคนไม่เอาทาน ผมนี่แหละ
เต
นั่นแหละดูถ้า
้
เฮ้ยแบบฉันเลย
มาตรฐาน
นิดดิ
มามานี่ของหวานนี่
มีอะไรบ้างนะ
เต้าฮวย fruit salad
เต้าหู้ฟุตสลัด
เอาเราใส่แล้วเด้อนี่แหม
เดินใส่นม
เหลือแต่ใส่นมนี่
อืม
ใส่นมเข้าไป
กินข้าวแล้วก็มากินหวานครบสูตรซุมื้อบ่อ้วนมันสิไปไส
อืม แล้วก็ ใส่อัน
บ่ได้
อือ เอา
มันขม
อ๋อติ ขมอำลำแหม
ใส่ช็อกโกแลตนำบ่
บ่พอแล้ว ไป
ให้ไผ
ให้ผู้ใด
หอมกลิ่นมะลิมากอ่ะ
ให้เรา
ของเจ้าละ
ฮะ เอาบ่
เอารถ
เอาผู้ใดเอาให้เธอแล้วก่อนเอาไป
โอ้เราบ่กินหลายเป็นเธอบ่ต้องตักอีกเด้อ
เออกินนำกัน
เราบ่กิน โอ้ยอยากกิน
ถ้าเห็นบชอบเลยบชอบเลย
เขาจี้พร้อมกัน
อยากกินอันนี้ล่ะ เอาส่องไฟมาหาข้าวจี่หน่อยสิ
คือบ่ฮึ
เออ
นม
เอาซิมให้เบิ่งดูแซ่บบ่
เอานะพี่น้อง
เอาเลยพี่น้อง
ไปได้พี่น้อง
มันจะขมอำลำไหม ขนมหวานเนี่ย
ช่องหน้า
ควันนี้มันชอบมาหาคนหล่อจริงๆเลย
เออ ควรผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่
อืม
อา
ทำไมมันขมอ่ะพี่
หยอดไฟเขียวสิ
เอาใส่ฝาเขียว
หยอดไฟเขียว
เฮ้ย ใส่ผิด อร่อย
นึกว่ามันกินวานิลลาแหม
อืมหอมมันนี่เนาะ นมแมวไหมอะ
นมแมวไอ้เหมียวจะใส่นมแมวติ
นมแมว เอาละ
จะใส่นมแมวอยู่บ่
เซนโนมิซิดา
ยังกำลังเลี้ยงมากินข้าวกี้ก่อน
พริกบอก พริกบอก
ฮะ
ยังยัง
เด้เนี่ย เอาบ่
อิหยัง
พริกอะ
โอ้คนละพริก
เอาติ
พริกนี่
กลับด้านนะกลับด้านนะรู้จักไหม
พลิกกับพริก พลิก
ไม่ต่างเลย
พริก กับพริก
พลิก พอรอพลิกกับพริก
เอาไปมามันสิพริกเด้
อย่าเอาอีสานกับภาษาอีสานกับภาษาอันนี้มาว่าน้ำกัน มัน
What's what was the white pieces of fruit, Darren?
มันจะ ถ่วยหนึ่งครับ
มันจะตีกัน
What was the white pieces of fruit?
เด้อ
The white.
I think it's pear.
Ah,
แซ่บ
beautiful.
ถ้ากินข้าวจี้ยังกินของหวานเอ้ากลับกลับ
เอาไปนี่ ไปเขา
ไป
พ่อกัน
กลับด้านค่ะกลับด้านโอ้ย
เอา เอาอีกแล
เอาอีกแล้ว
้ว
เอ้าลืมใส่นี่พี่กลับทางไหนเนาะโอ้
โอ้ย อุ้ยแซ่บเป็นอะไรวะ
เงือดสมอง
โอ้
เลี้ยงอุ้ยหุย
beautiful
Perfect
Looking good, mate.
perfect
Look at her.
Good looking rooster ไหม
Good looking rooster.
อุ้ยอุ้ยนี่ละไข่หลายๆนี่
อืมของของโปรดท่านตาไม้เด้อ
I tell you what, that rooster out there is looking healthy. Whee!
ตาไหม
Very good.
ตาไหมถ้ากินข้าวจี่เรามากินข้าวจี่อันนี้ตาเดียวตาเดียวมากินอย่างเดียว
มากินยัง
มี
มากินเบียร์
กินเหล้า
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าน้ำอิหยังเกาะ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำ น้ำลำไย
น้ำ
อ๋อ
ลำไยดอง
ลำไย
อืม
เนาะ อืมแล้วใกล้ได้รับประทานแล้ว
รับแล้วรับแล้ว
เป็นไดสีอะ
Yeah.
มาตรฐานบ่
รับมอบโอ้น้อยหนึ่งมันยังไม่แห้งดี
Done.
ฮ้ย
Everyone's got to fucking vote for
คือ
the
อยู่ชัยภูมิบ่นี่
party, party,
คือบ่
ข้าวจี่น่ะ
right?
โอ้นี่ขาว อยู่ว่ะ
And um, he they're going to win the House and the House and the House and the Senate.
บ่เป็นหยังนี่ล่ะทีเด็ดอะ
So then, literally mid-November, put the hand over in the corner and
ป๊าด สูตรกรอบ บ่เนี่ย
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
you know, they're a winner. Mm, mm. If it keeps going too much
เบิ่งเด้อ
ป๊
longer, we may just
จีออสเตรเลีย
า ด
some sort of
พู้นล่ะ
ควัน
party because
ควนหุยๆว่ะ
หุยๆว่ะ
it hasn't done nothing. I mean, they're, they're not far off, you know.
เป็นไดจื่อบ่
I mean, really, digital crunching them.
จื่อบ่เฮีย
แซ่บคือเก่า
ซิมก่อนเด้อ
So, you know, hopefully we'll pull the trigger soon, but it's got to be the midterms.
แซ่บคือ เก่า
It's got to be that, and we'll see. We'll, we'll know from that. If, if Trump's party wins both them,
อืม
well, it's,
ชิมก่อนเพิ่น
that's it. It's all over. I mean, that
เอ้า
ขออนุญาตชิมก่อนเพิ่น
was, you know, two years of Biden, the fake Biden to, to warn people.
มาดามมอง อยู่
Not a bad game plan, you know,
ย้ำไหนกูจะยื่นมาให้กูบัดนี้
but, you know. And then he comes back in and smashes the fuck out of him.
นายยูทูบเบอร์ไว้นะได้กิน
We'll see.
ร้อน
อืม
Before you go
ต้องต่อค่ะ
Mm.
วนค่ะ
ต้องแบ่งเด้อหาลางคนสิเอาครึ่งหนึงเด้
อืม
อืม
หอมว่ะ
รสขึ้นแซ่บที่
มันหอมๆนะ
อืม
Oh yeah, crispy one.
ต้มย่าง ต้มย่างมันติดอ่ะ
Oh yeah.
แม่นเลย
Yeah.
หอม
Thank you.
Ah,
Use your hand.
perfect.
อ๋อ
Beautiful บ่
Mm, beautiful. มากมาก
มาก
มากๆ
มากมาก
แซ่บ
อืม
มันเลย
Mm, mm, mm.
ติดแข้ววะ
Yeah, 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 yeah.
แซ่บ
Oh, there's plenty of people. Everybody, people saying he's, you know, he's this and he's that.
โอ เค